กินไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
นี่อยู่นี่เลยเหรอ
จนลุ เออ
ไหน
กะละมังนี่ข้างนอก งูเหรอ
นู่นไงกะละมังกะละมังเลี้ยงวัวไงมีน้ำด้วย
ขนมอะไรจะกิน
นั่นน่ะดิ
แมลงวันเกาะแล้ว
มันก็เล่นน้ำ
ไม่หมดสักที กินอะไรมาเมื่อกี้
อะไร
ไปกินอะไรมาจากบ้านเมื่อกี้
หนูกินข้าวมา
โอ้ ได้กับข้าว
ไม่ได้อะไร
โอ้ย กินข้าวไม่มีอะไร
หนูก็มีหนูด้วย
มีหนูด้วย เลี้ยงหนูด้วย ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่อะเพาะเลี้ยงหนู
อ่ะเพาะเลี้ยงหนู อ๋อ กี่ตัว
สองตัว
สองตัว เลี้ยงหนูสองตัว หนูเบลนะ
ไม่
อ๋อหนูเบลกับหนูธันวานะ
หนูถามบอกว่า
อ่ะ
อะเพาะเลี้ยงหนู
อืม
มันก็อยู่ในปูนอ่ะ
ในปูนเลยนะใช่ไหม
แล้วก็หนูเอาอาหารมาด้วยมันก็มีฟาง
มีฟางด้วย
เหมือนฟางเหมือนวัวเลย
<laughs> กระเปียว
มันกินฟางไม่เป็น
หนูนะไม่ใช่วัว มันกินนู่นกินมุงกินมันนู่น
กินมันทำไม
เอ้ามันกินมันกินหญ้านู่นสาวสาวสาว สาวหาอะไรมวยกะจีเหรอ
หาอะไรก็ไม่รู้
อะไรนะ
ไม่เราจะกิน
มันคัน กินให้หมดน่ะในมือ เออ เอามาถือว่าจะหมดเหรอเดี๋ยว ก็ นั่นหมด นี่ นักฟุตบอลเบอร์13
ดูมดกัดเนอะ
เออ ระวังไก่จิกเนอะดูนั่นน่ะ
มันยังได้พักที่ไหน
ว่ามันอยู่ในนั้นน่ะไก่อะ
มันไม่ได้อยู่ที่ไหน
มีสิ กระเบลมีวัวไหม
นี่
เยอะค่ะ
โอ้ยกระเบลเลี้ยงวัวด้วย
หมดกัน
หนูก็มีเยอะมาก
อะไรมีกี่ตัวเยอะมาก
วัวน่ะยกเยอะ
กี่ตัวเยอะ
เยอะ
เยอะ โน่นใช่ไหมโน่น ใช่ยายสิงห์ไหมนั่นน่ะ อ๋อใช่ อ๋อ ไกลนู่นน่ะ อ๋อพลือทำไมนู่นเหรอพลือทำไมผองก็เล็ดหน่อย
เจอไก่ด้วยมันก็ฟักไข่หาที่ไข่ไม่เจอ
ไก่ไหนไก่ตัวผู้นะ
ไก่ตัวผู้
ไก่ตัวผู้หาไข่ด้วยเหรอ หืม
ไก่ตัวผู้ที่บ้านหนู
หืม มันใช่เหรอ
มันก็มีปีกด้วยเหมือนนกเลยอะ
หืม มันก็มีนกเหมือนกันแหละ เพราะปีกมันใหญ่เนาะ นะนู่นสาวๆทำอะไรฝั่งนู้น
ไม่ต้องไปเดี๋ยววัวมัน
<laughs>
นี่แหละไม่ต้องไปเดี๋ยววัวมันไล่
รู้จักไหม ใคร ฮะ คารนาเจริญเหรอ โอ้มากลุ่มเลยนะ โอ้เจริญเลย กระตัดรถเนาะ
คนเนี่ยเธอลำนี่มุน
อ๋อ
กีดมุนคนก็โกยมุน
เคยเห็นเสื้อเหรอเนี่ยคุ้นๆไหนมุมัดสัตว์อย่าง แล้วก็อะไรที่มวยยังแป๊ดบอก
นะก็ไป
อ่า ปวดอย่างกี้ทมอย่างกี้ อันนู้นเคยนะ นู้นไห
มาอยู่นี่
นี่ เดี๋ยวลมเด้อ ก็ไปไหนกันนู่น ไปดูดิเขาไปทำอะไรตรงนู้น ฮะเขาไปทำอะไร ถามดิเปียว สาวๆไปไหน มามายายมาแล้ว นู่นยายมาแล้ว นู่นไงมาแล้วเนี่ย จูงวัวมาแล้วเนี่ย ยายสิงห์จะตามมาแหละ เดี๋ยวตามมา ยายสิงห์จะมาแล้ว มันร้อน มันร้อน มานี่ เดี๋ยวเป็นผื่น กี่ขวบแล้วเนี่ย ฮะ เบลกี่ขวบแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้ เรียนอยู่ ป.อะไรแล้ว ไม่รู้ เฮ้ย เบลน้อย
ไม่กิน
เบลน้อย หึ กิน กิน กินเลย กินให้หมด เออ กินให้หมด
อ้าว น้ำพริกกินหรือเปล่า
นู่น เขาไปคุ้ยขี้วัว เขาไปหาแมงคุดจี่ นี่ไงมาแล้วนี่ จูงวัวมาแล้วนี่
หายาหนูละ
เออ ยายสิงห์ไปไหน โทรหาดิ ไม่ไป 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 มันร้อน